ธีมของสัปดาห์นี้นะคะก็คือวัน Lost and Found Day นะคะ ถ้าใครของหายนะใครของหายก็อาจจะไปเช็คได้ที่ Lost and Found นะคะว่าเขาจะมีจุดรับของที่คนลืมไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของวงสวิงเนี่ยถ้าทำหายเนี่ยไม่รู้จะไปแจ้งความหรือไปตามหาที่ไหนนะคะ คุณต้องหาเองนะคะ อุ๋ยเองก็ ทั้งตลอดเวลาชีวิตกอล์ฟที่ผ่านมาก็วงหายมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ในที่สุดเนี่ยก็มีวิธีการหาวงให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยง่าย ๆค่ะ อาการของการวงหายเนี่ยนะคะส่วนมากก็ ท่านนักกอล์ฟก็จะรู้สึกว่ามันไม่รู้จะขึ้นไม้อย่างไรนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาไม้ลงมาอย่างไรนะคะ หน้าไม้อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่มีความรู้สึกเลยนะคะ นั่นก็คืออาการที่เกิดขึ้นจากการที่ไม้กับตัวเราเนี่ยมันขาดความสัมพันธ์กัน มันขาด connection นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องทำในการที่จะหาวงนั้นนะคะ ก็คือการสร้าง connection ให้เหมือนเดิม เมื่อเรารู้สึกได้ว่าไม้กับตัวเราเนี่ย มันสัมพันธ์กันนะคะ มันตัวเราสั่งว่าไม้จะต้องไปยังไงแหละ แล้วมันสามารถตอบสนองได้เนี่ย นี่ก็คือการมี connection กันระหว่างไม้กับเรานะคะ ทีนี้ในการหาวงในการหา connection grip posture ball position ที่เราเคยสอนกันมาแล้วในรายการ TeeOff นะคะ และอีกอย่างหนึ่งในส่วนของวงสวิงเนี่ยอุ๋ยก็อยากจะให้กลับไปที่basic เช่นกันนะคะ ทำวงสวิงไม้แคบๆ สั้นๆก่อนนะคะ ถ้านึกถึงหน้าปัดนาฬิกานะคะที่เรายืนอยู่เนี่ย 6 12 9 3 นะคะ ให้สวิงถึงแค่เลข 8 แล้วก็ไปถึงแค่เลข 4 นะคะ 8 4 โดยที่ ไม่มีข้อมือนะคะ การที่เราใช้ข้อมือมากมายเนี่ย หรือว่าการขึ้นไม้ที่หลุดออกจากแนว target line ที่ควรจะเป็นนะคะ เช่นเข้าในนะคะ มันจะทำให้เกิดการแกว่ง แล้วก็การแกว่งเนี่ยก็คือ connection น่าจะเริ่มหายไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปที่ basic grip posture ball position ตอนนี้อุ๋ยถึงเลข 8 อยู่ก็กลางเท้าพอดีนะคะ ขึ้นไม้ถึงเลข 8 โดยที่ไม่มีข้อมือใดๆทั้งสิ้น ไม้ยังขึ้นไปตาม target line นะคะ รักษาตัว Y นี่ฮะเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว Y นะคะ พยายามรักษาตัว Y 8 ไป 4 นะคะ แน่นอนในวงสวิงเราก็จะต้อง follow through นิดนึงด้วยขานะคะ อย่าลืมถ่ายน้ำหนักไปทาง target นิดหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่ามันไม่ใช่วงที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นขยับตัวนิดหน่อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ tempo ด้วยนะคะ ขึ้น 1 2 3 4 1 2 3 4 นะคะ 1 2 3 4 เดี๋ยวเรามาตีจริงเลยดีกว่านะคะ สำหรับใครที่ลอง 8 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาได้แล้วนะคะ รู้สึกว่ามี connection แล้วนะคะ ได้ tempo ได้ balance แล้วเนี่ย ก็สามารถขึ้นวงสวิงไปได้ไปมากขึ้นได้นะคะ ถ้าคราวนี้ก็เป็นแขนอยู่ที่ 9 นาฬิกา ไม้อาจจะขึ้นไปที่ 11 นาฬิกานะคะ 9 นาฬิกาแขนหรือว่า 11 นาฬิกาที่ไม้เนี่ย แล้วก็กลับไปฝั่งนี้ก็คือจะเป็นแขนอยู่ที่ 3 นาฬิกา ไม้อยู่ที่ 1 ถึงเที่ยงตรงนะคะสำหรับคนที่วงหายนะคะ ก็แนะนำให้กลับมาที่ basic ก่อนนะคะ แล้วก็ซ้อมแบบ half swing ดูนะคะ โชคดีค่ะ